ตอนนี้เราถ่ายทอดสดอยู่ที่สนาม Spirit by มณีพงศ์หรือว่า Spirit Stadium นะครับปทุมธานีคลอง 4ครับ ยิ้มอะไรครับ ด้านข้างของโค้ชพี่เอกนี่ครับเป็นการแข่งขันของหญิงเดี่ยวนะครับ อายุ ต่ำกว่า 11 ปีนะครับ หรือว่า U11 แต่ว่าในรายการนี้เขาเรียกว่า Badminton Super Series Super 10หมายความว่าอายุ 10 ปีก็คือไม่เกิน 11 ปีนั่นแหละครับ และตอนนี้เป็นรอบที่ 2 นะครับของการแข่งขันหญิงเดี่ยวนะครับ ซีตัสพรณชาบุญชูนะครับส้มเจี๊ยบบุญเจียนลงแข่งตอนนี้เป็นเซตที่ 2 นะครับ เซตแรกก็ชนะ เอ๊ะเซตแรก ตอนนี้เซตแรกอยู่นะครับนำอยู่ที่ 16-2 นะครับ เดี๋ยวเราไปดู เอ๊ะใช่ไหมหรือเซต1หรือเซต2นะ <laughs> อันนี้รู้สึกจะเป็น เซต1หรือเซต2เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับว่าเซต1เซต2นะครับ อ๋อครึ่งพักเบรกแรกไปเมื่อสักครู่ครับ ตอนนี้เป็นครึ่งหลัง ของเกมที่1นะครับ อ๋อ19-4ครับโอเคนี่เกมที่1ครับ19-4ครับ Game point ครับ24ครับ โอ้โหเกือบได้แต้มนะครับลูกนี้ น้องชื่อเล่นว่าอะไรครับ
ครับ
น้องชื่อเล่นว่าอะไรครับ
ดาต้าครับ
อ๋อกาต้านะครับ
จากดาต้า
ดาต้านะครับ
ครับครับ
ดาต้าเรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนแบดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เรียนอยู่ New Athlete ครับ
New Athlete อ๋อ
ครับ New Athlete
New Athlete นี่ก็อยู่แถวแถวพุทธบูชาป่ะฮะ
พุทธบูชาที่หนึ่งแถวพระราม2แล้วก็ แจ้งวัฒนะ
พี่ดา
ก็มีสองที่พี่ดาบ
บป่ะ อันนี้ลูกศิษย์พี่ดาบนะครับ
ครับ
โอเคคุ้นเคยกันครับพี่ดาบเคยไปกระชับมิตรกันอยู่
อ๋อ
นะฮะอยู่ครั้งหนึ่งล่าสุดมีอยู่ 5-6 สโมสรที่ไปที่
อ๋อที่นู่นที่พระราม 2นะอันนี้ก็ไปด้วยกัน
ใช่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  อ๋อเหรอครับ
ไปอยู่ครับ
น้องดาต้านี่ปีนี้ อายุ10 ปีกี่เดือนครับ
น่าจะ ยังไม่10 ปีอะครับ
อ๋อ
ยังไม่10 ปี
เกือบละ
เกือบแล้ว
ปิมละ
ครับ
เป็นคุณครูเป็นคุณพ่อ
เป็นคุณพ่อ
โอเคครับคุณพ่อชื่อ
ทันชัยครับอร่อยหลอยครับ
เล่น พ่อหลอยนะครับพ่อเอกนะครับ
ครับครับ
เป็นพ่อของน้องซีตัสนะครับ
เอา
ถือว่า
ดูอยู่ผมก็แอบดูแต่ไม่บอกเขา
<laughs>
แอบดูน้องมีคลิปใน YouTube
ครับผมครับผม
เห็นแล้วบอกว่า โอ้โหสุดยอดแล้วแต่ว่า
เอาสนุกสนุกครับ
เราสนุกแต่ผมไม่บอกลูกสาวนะเพราะลูกสาวผมเนี่ยคือถ้าบอกว่าเจอกับคน เบอร์หนักเนี่ยใจจะฝ่อเลยจะไม่กล้าตี
เป็นธรรมชาติครับ
ก็เลยบอกว่าถ้าไปเจอคนเก่งเนี่ยเราได้เรียนรู้ ครับก็เลยไม่บอก ให้เขามาเรียนรู้ในสนาม แล้วเขาก็ถาม
ไม่มีที่ไหนที่เรียนรู้ที่ดีที่สุดในสนามแข่งครับ
ใช่ใช่
ผมนั่งคุยกับพ่อหลอยหน่อย
เยี่ยมเลยแน่นมาก
และนี่คือคุณ
นี่คุณแม่ของเพื่อนอีกคนหนึ่ง
อ๋อครับ คุณพ่อหลอยใช่ไหมครับคุณพ่อหลอยเดินทางมาจากแถว
ใช่ครับ ปากเกร็ดครับอยู่ปากเกร็ด
อ๋อคนละสาขาไปเรียนแจ้งวัฒนะ
แจ้งวัฒนะครับ
แล้วน้องดาต้าเรียนมากี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่
โควิด
ก่อนโควิด น่า4 ปีแล้วครับ
ตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่
อ๋อครับ
คุณพ่อจะได้เข้าไปดูได้นะครับ เราก็เก็บไว้เป็น tracking นะฮะพิมพ์คำว่าโค้ชพ่อโค้ชแม่นะครับใครที่ชม
อ๋อ อ่า
สดอยู่ตอนนี้หรือรับชมย้อนหลังก็แล้วแต่นะครับขอบคุณที่ติดตามช่องโค้ชพ่อโค้ชแม่ครอบครัวนักกีฬาพลังบวกครับกับโค้ชพี่เอกครับ ปีนี้เป็นปีที่3นะครับที่อยู่ในวงการการเป็น พ่อแม่นักกีฬา ก็จะได้แลกเปลี่ยนกับพ่อแม่รุ่นใหม่ๆครับ ที่เพิ่งพาลูกเข้ามาสู่สนามแข่งขัน เดี๋ยวจะมี ช่วงคุยครับคุยกับ พ่อแม่ที่อยู่ภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้นะฮะ ครับ
โค้ชพ่อแม่
ใช่ครับโค้ชพ่อโค้ชแม่เลยครับ
<laughs>
พูดให้เต็มเต็มเสียงเลยครับ และนี่คือพ่อหยอยนะครับพ่อหยอยพ่อของน้องดาต้า Subscribe ล่าสุดของช่องโค้ชพ่อโค้ชแม่ขอบคุณมากเลยครับ อย่าลืมแชร์นะครับจะได้เห็นบรรยากาศของการพูดคุยกับ ครอบครัวนักกีฬาพลังบวกก็คือโค้ชพ่อโค้ชแม่จาก หลาย ๆ ที่ทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้ช่อง โค้ชพ่อโค้ชแม่โค้ชพี่เอกก็จะมีอยู่ที่ TikTok มีที่ Facebook แล้วก็มีที่ YouTube นะครับมีชมสดอยู่เลยนะครับมีเสียงบรรยายด้วย ปรับกล้องให้ตรงสักนิดหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าแม่เขาอยากดูเหมือนกันปกติ
แชร์เลยครับแชร์เลยครับ หลายคนไม่ได้มาดูนะครับ ต้องส่งโค้ชแม่ มาบางคนส่งโค้ชพ่อมาเพราะฉะนั้นการได้ดูลิงก์ สดหรือย้อนหลังและมีการบรรยายก็จะดีมากครับ วันนี้ThaiPbs แล้วก็ LTV เนี่ย เขายังไม่มีการถ่ายทอดนะครับเขาจะเริ่มถ่ายทอดสดวันพรุ่งนี้2ช่วงนะครับช่วงเช้า 10 โมง แล้วก็ช่วงบ่ายนะครับ โอ้โห นี่แหละเอาไปทบทวนนะครับเดี๋ยวน้องจะได้ไปเปิดดูด้วยว่าอ๋อลูกนี้เป็นอย่างนี้นี่เอง คราวนี้พ่อใหญ่ก็จะได้บอกว่าลูกต้องเพิ่มแล้วล่ะเพิ่มกินนะ
ต้องกินใช่ไม่ยอมกิน แกบอกพอเข้ามาเห็น มีแต่คนตัวใหญ่ๆเลย
สวยมากลูก
เราก็กิน ที่ชอบกิน
สุดท้ายกลับมาที่เราบังคับไม่ได้นอกจากเขาจะ
อยากกิน
อยากกินด้วยตัวเอง
ต้องรอเขาบอกหิวอยากกิน
ไม่ได้แล้วตอนนี้เพราะว่า
ไม่ได้
ถ้าอยู่ในสนามแข่งแล้ว ตอนนี้รู้แล้วว่าต้องกลับไปต้องทำอะไรบ้างเลย สองอย่างครับที่โค้ชพ่อโค้ชแม่ต้องกลับมานั่งทบทวนตัวเองด้วยว่าเราเป็นโค้ชแล้วนะ เราเป็นพ่อแม่ ธรรมดาปกติไม่ได้แล้วเพราะว่าลูกเราเป็นนักกีฬาแล้ว
แต่มันลำบากจังเลยอ่ะเขาไม่ค่อยเชื่อ
นี่แหละฮะคือสิ่งที่เราต้องพัฒนาเรา
ไม่ค่อยเชื่อพ่อเชื่อแม่แต่ถ้าเป็นโค้ชจริงๆที่เขาไปเรียนด้วยเนี่ย น่าเชื่อ
ผมว่าประสบการณ์ส่วนตัวนะพ่อใหญ่นะ
ครับ
เดิมผมก็เคยคิดแบบพ่อแหละ รับโทรศัพท์ครับ โค้ชพ่อโค้ชแม่หลายคนเป็นเหมือนกันครับคิดแบบเดียวกันว่าต้องให้โค้ชนักกีฬาพูด แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งเราจะเริ่มเข้าใจเลยว่า
งบประมาณค่าทำ
เราต้องช่วยกันครับ โอ้โหโอ้โห เป็นแต้มที่สวยงามมาก
เพราะอันนี้ น่าจะเป็นงบพรบ
ปึ๊บ
ที่เขาได้เงิน
นิดเดียวครับ สิ่งหนึ่งที่ เราจะเสริมโค้ชผู้ฝึกสอนได้นะครับ ก็คือ กินต้องถึงนะฮะกินต้องถึง นอนต้องถึงครับถ้ากินไม่ถึงนอนไม่ถึง โอกาสที่จะไปสู่การแข่งขัน จะยากมากนะครับ คุณแม่ครับเชิญถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับนิดนึงครับนิดนึง น้องดาต้า วันนี้ ครูแบงค์มาเซอร์ไพรส์นะฮะ <laughs> เซอร์ไพรส์ ไปสิ ไปสิสร้างบรรยากาศที่ดีในสังคมครอบครัวนักกีฬาพลังบวก
การมานี่หน่อย
Data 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 ไปแม่ลงไปเลย ไป เอา นิดหน่อย เอาละครับสิ่งหนึ่งที่เมื่อกี้ได้คุยกับพ่อหย่อยนะครับพ่อของน้องดาต้านะครับพูดเรื่องที่ว่าโค้ช พูดแล้วมีน้ำหนักมากกว่าพ่อแม่นะครับสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เราต้องปรับ mindset กันนะครับโค้ชพ่อโค้ชแม่ทุกคนนะครับการที่เราคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างไปอยู่ที่โค้ชครูผู้ฝึกสอน เพียงลำพัง แบบเดียวกันครับถ้าเรารู้สึกว่าหน้าที่การอบรมสอนลูก ในเรื่องของการเรียนคือคุณครูอย่างเดียวอาจจะต้องปรับ mindset หรือปรับวิธีคิดกัน นะครับ โค้ชพี่เอกหรือพ่อเอกนี่ก็เคยปรับนะฮะ ค่อยๆปรับมาทีละนิดทีละหน่อยนะครับว่าการ พัฒนาเด็ก นะครับจะเป็นนักกีฬาหรือเรื่องใดๆก็แล้วแต่ พ่อแม่ต้องพัฒนาไปด้วยเพราะฉะนั้นคำว่าโค้ชนะมันค้ำอยู่ คำว่าครูมันค้ำอยู่แต่ที่จริงแล้วพ่อแม่คือโค้ชและครูที่ดีที่สุดคนหนึ่งของลูกแต่เราต้องปรับบทบาทนิดนึงครับว่าในกีฬาในสนามแข่งเนี่ยเราสามารถพูด รับไม้ต่อหรือว่าพูดไปในทางเดียวกับโค้ชกีฬาหรือให้โค้ชกีฬาให้พลังไปที่พ่อแม่ พ่อแม่ก็ให้พลังไปที่โค้ชกีฬา หมายความว่าพ่อแม่จะเป็นโค้ชพ่อโค้ชแม่ได้ก็คือ เราต้องดูแลโภชนาการนักกีฬาครับเราต้องดูแลการนอนแล้วเราก็ต้องเป็น จิตวิทยานักกีฬาที่เราสามารถปรับ mindset ให้เขาได้ว่าเฮ้ยทำไมเขาต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองทำไมเขาต้องนอนให้ถึง8ชั่วโมงขึ้นไปทำไมเขาต้อง กินโปรตีนให้ถึง นะครับทำยังไงเขาจะสามารถจะอยู่ร่วมกับเพื่อนหรืออยู่กับบรรยากาศหรืออยู่กับสิ่งที่เขารู้สึกไม่สะดวกสบาย เช่น ไปตีแล้วได้ยินคำพูดไม่ดีกับบรรยากาศของโค้ชหรือกองเชียร์หรือไปตีร่วมกับเพื่อนแล้วรู้สึกว่า ไม่คลิกกัน เราจะปรับ mindset เขายังไงเพราะฉะนั้นนี่คือหน้าที่ของโค้ชพ่อโค้ชแม่นะครับ วันนี้คุยกันง่ายๆสบายๆเดี๋ยวจะมีรอบเที่ยงนะครับ ที่อยากจะบอกว่าโค้ชพ่อโค้ชแม่ทุกคนก็พัฒนาไปกับลูกนะครับเสียสละเวลาเสียสละเงิน แล้วก็เสียสละเรื่องของใจเพราะฉะนั้นเราต้องยกใจขึ้นมาว่าอะไรที่เราเคยพูดไปแล้วเขาไม่เชื่อเรา อะไรที่เราเคยคุยกับเขาแล้วเขายังไม่ตอบรับเราไม่ใช่เขาไม่ฟังนะแต่เขาอาจจะรู้สึกว่ายังเหมือนกับยังดื้ออยู่นั่นคือเขาเป็นตัวของตัวเองแล้วไอ้การเป็นตัวของตัวเองนี่มันเรื่องที่ดีเขาเรียกว่าการมีตัวตนนะครับเราก็ต้องการให้เด็ก ทุกคนมีตัวตน รู้ว่าตัวเองรักชอบอะไรแล้วอยากจะพัฒนาสิ่งนั้นไปเพื่ออะไรนะครับเป็นกำลังใจให้กันยาวๆครับโค้ชพ่อโค้ชแม่ครอบครัวนักกีฬาพลังบวกครับโค้ชพี่เอกก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองกับโค้ชแม่ดีครับคุณแบงค์ ว่าเรา สามารถจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ครับถ้าเราปรับความคิดใหม่นะครับเป็นกำลังใจกันยาวๆนะครับ เส้นทางนี้ใช้เวลากัน 2-3 ปีครับในการพัฒนานะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่เรารู้สึกว่าเรายัง เรียนรู้ได้ไม่เท่าก็ติดตามช่องนี้ครับช่องโค้ชพ่อโค้ชแม่ โค้ชพี่เอกก็จะไปพูดคุยกับเพื่อนพ่อแม่ที่อยู่เชียงใหม่อยู่ภาคเหนืออยู่ภาคอีสานอยู่ภาคใต้หรืออยู่ภาคตะวันออกหรืออยู่ภาคกลางกรุงเทพ มาแชร์มาแบ่งปันวิธีคิด นะครับอุปสรรคปัญหาที่เราเคยเจอแล้วเราก้าวข้ามมันมาได้ยังไง แล้วก็เป็นประโยชน์กับ พ่อแม่นักกีฬารุ่นใหม่ ซึ่งสามารถจะไป balance ความคิดหรือการฝึกสอนของโค้ชนักกีฬาได้ เราต้องเข้มแข็งนะฮะเราจะให้โค้ชเข้มแข็งนักกีฬาเข้มแข็งเพียงลำพังไม่พอนะครับในการยืนระยะการจะสู่แชมป์ ในเลเวลต่างๆไม่ว่าคุณจะอยู่ U9 นะครับ U11 การพัฒนาเด็กในช่วง ประถมต้นถึงประถมปลายถ้าเราจะเลือกเส้นทางกีฬาแล้วโดยเฉพาะแบดมินตันที่มีโอกาสที่ไปถึงระดับโลกหรือเป็นเส้นทางการเป็นอาชีพได้ด้วยเนี่ยเราคงต้องปรับวิธีคิด แล้วก็ค่อยๆ พิจารณาตัวเราที่เป็นพ่อเป็นแม่แล้วก็ลูกแล้วก็คุยกับโค้ชกับผู้ฝึกสอนรวมถึงคุยกับที่โรงเรียนด้วยนะฮะ ว่าเส้นทางของเราจังหวะของเราในครึ่งปีนี้ใน1ปีนี้เราจะทำอะไร เรามีแผนยังไงบ้างเรามีเป้าหมายยังไงบ้าง จะสนับสนุนกันในแบบไหนได้บ้างค่อยๆคุยค่อยๆปรับกัน นะครับ ที่โรงเรียนของโค้ชพี่เอก พ่อซีตัสเนี่ยกับแม่ต้อสีที่คุยกับโรงเรียนก็ใช้เวลามา2ปีนะครับมาเริ่มจริงจังคุยกัน เป็นเรื่องเป็นราวจริงๆก็คือเข้าสู่ปีที่3แล้วซึ่งโรงเรียนก็ น่ารักมากให้การสนับสนุนแล้วก็ปรับเปลี่ยนวิธีการสื่อสารแล้วก็การทำงานร่วมกันแบบจริงๆจังๆนะครับเอาละครับช่วงสุดท้ายวันนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งครับที่ติดตามชมสดแล้วก็ชมย้อนหลัง เดี๋ยวจะไปทำเป็นคลิปสั้นนะแล้วหวังว่าแต่ละคนคงจะได้ประโยชน์จากการรับชมช่องโค้ชพ่อโค้ชแม่ ครอบครัวนักกีฬาพลับวกกับโค้ชพี่เอก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามในทุกช่องทางเลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันในช่วงตอน บ่ายนะครับแล้วช่วงบ่ายสอง ของนักกีฬา ในช่องโค้ชพ่อโค้ชแม่นี้มินนี่ซีตัสแล้วก็มินนี่ กับซีตัสน่าจะเข้าไปสู่รอบต่อไปแล้วถ้าผ่านวันนี้ก็จะไปชมถ่ายทอดสดจากไทย PBS เลยพรุ่งนี้นะครับขอบคุณมากที่ติดตามครับสวัสดีครับ บรรยากาศตอนนี้ของ Spirit Stadium ปทุมธานีก็ มีแอร์นะครับนี่เห็นไหมฮะแอร์ ไอน้ำนะครับเย็นแล้วก็มีแอร์ ข้างบนเปิดเพราะฉะนั้น ค่อนข้างจะโอเค